อุ้ยส่งแตกลูก <laughs> ส่งแตกลูก สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนเพจหมอลำธิดาพรค่ะวันนี้มาเกี่ยวเขาค่ะอยู่ข้างคูสามันเป็นเขาอัน มันเป็นเขามาโต้งมาเต้งดอก แต่ว่าอันสิกินเขาก่อนสิลงเกี่ยว มันสวยแล้วเนาะ นี่หยังแน่ โอ้บาดนี้มึงน้ำกินค่ะพี่น้อง อืม ลมลมเย็นดีดีค่ะอยู่ข้างคูห้วยธิดาพรอัน ห่อข้าวกับหมกปลา หมกปลาขาวหน่อยค่ะมันเป็นปลาคอนแม่อัน พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเอามาฝากค่ะก็เลยเอามาหมกมาหน้ามากินหน้าฉันเด้ เอามากอก ใส่กระตามาอย่างดีแต่ว่าสิปั่นเขาก่อน จักเขาอีหยังบุค่ะ เขากินได้ตลอด ทั้งอัน ทั้งหมก ทั้งปิ้งนี่อันนี้อันนี้ปิ้งค่ะ ปิ้งปลาแต่ว่าธิดาพรจะกินหมกปลาดีกว่าจะแซ่บ อันแม่เราลงไปเกี่ยวเขาก่อนล่ะค่ะเหลือแต่ธิดาพรนี่ล่ะกินข้าวก่อน ป้อนกินข้าวก่อน สาดก็ลืมเอามานำ ไม่ได้นั่งอ่ะ ข้าง เอาเอา นั่งข้างคู่หวยเอา อืม ปาดโทษสมากลางหลายเถอะ หมกใส่ผักอีตัวจนแก่เบิดละ หมกใส่ตะไคร้ อ๋อ ปลาไข่ ปลากลางหลายมีหอดไข่ปลาค่ะ อืม ปลากลางหลาย ต้องค่อยๆกินค่ะ อันนั้นก็มี มา หืม ยิ้มมาแล้วค่ะ กินมาเหมือนดอก ก่อนสิเศร้า จะมี ของหวาน ล้างข้าว ขนมกายศาสตร์ค่ะ มื้อนี้ขอบคุณพี่น้องเด้อเพิ่น ให้การสนับสนุนอุดหนุน ขนมค่ะรสชาติคือเก่าค่ะเพิ่นว่า แข็งบ่ บ่แข็งค่ะนุ่มลิ้น อืม อร่อยมาก แซ่บค่ะพี่น้องมัน เฮ็ดจากกะทิสดๆ คือเป็นของฝากของต้อนก็ได้ค่ะ บ่แพงค่ะบ่แพง อยากได้ทักแชทได้เด้อค่ะตอนนี้ธิดาพรกำลัง มื้ออื่นธิดาพรสิทยอยส่งขนมให้พี่น้อง เกี่ยวข้าวมาแม่ก็ชิมอันนี้ล่ะค่ะแซ่บเด้อ ไม่เหี่ยวเหงาๆ